ตอนที่ 11 เป็นห่วง ถึงแม้จะอยู่กันคนละกลุ่ม วายุก็ไม่อาจละสายตาจากญี่ปุ่นได้เลย เขายังคงแอบมองอีกฝ่ายเป็นระยะ ความรู้สึกบางอย่างในใจมันแทรกซึมขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ โดยเฉพาะเมื่อเห็นญี่ปุ่นอยู่กลุ่มเดียวกับเจแปนอย่างสนิทสนม ความเป็นห่วงผสมกับความไม่สบายใจค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัว นายผ่าปอดหมูได้ไหมอะ เราเป็นผู้หญิงไม่ถนัดเท่าไหร่ พัชชายื่นมีดให้วายุพร้อมเสียงออดอ้อนปนคาดหวัง ให้คนอื่นทำก็แล้วกัน วายุตอบห้วนๆโดยไม่แม้แต่จะรับมีดจากมือเธอ เราทำเอง ยูรีบชิงมีดจากมือพัชชาแทบจะทันที น้ำเสียงจริงจังจนพัชชาอดทำหน้าหงุดหงิดไม่ได้ เธอขยับเข้าไปใกล้ๆวายุหน่อยสิ สมายกระซิบบอก พัชชาก็รีบทำตามทันที ร่างของเธอขยับเบียดไหล่วายุโดยตั้งใจ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเย็นชา วายุเบือนสายตาไปอีกทางอย่างไม่สบอารมณ์ จากนั้นเขาก็เดินอ้อมโต๊ะมาอีกฝั่ง กูผ่าเองดีกว่า มึงไปยืนตรงโน้นไป น้ำเสียงไม่เปิดโอกาสให้ต่อรอง เออ ยูรับคำพลางขยับไปยืนที่เดิมของวายุโดยไม่พูดอะไรอีก วายุยืนเพียงลำพังอีกฝ่ายของโต๊ะ เขาจับมีดแน่นก่อนจะค่อยๆผ่าปอดจากทางด้านข้างด้วยความนิ่งและแม่นยำ ต่างจากตอนแรกที่ดูเหมือนไม่อยากแตะต้องมันเลย ทางด้านญี่ปุ่นเองก็เริ่มลงมือ เขาสูดหายใจเข้าเบาๆ เพ่งสมาธิ ก่อนจะใช้มีดปลายแหลมจรดลงบนเนื้อเยื่ออย่างระมัดระวัง เฉือนครั้งเดียวนะครับ อย่าย้ำกันนะ ครับ ค่ะ ค่อยๆเฉือนไป อืม ญี่ปุ่นทำตามเสียงที่ลอยมาในหัว เขาค่อยๆกดมีดลงช้าๆ จนปอดหมูแยกออกเป็นสองส่วนอย่างสวยงาม ทันใดนั้น ฉึบ เค้ง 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 เสียงใบมีดกระทบพื้นดังก้องทั่วห้อง เสียงที่ตามต่อมาคือเสียงสูดหายใจอย่างแรง ญี่ปุ่นเผลอทำมีดหล่นจากมือ มือของเขาถูกบาดเป็นทางยาว เลือดสีแดงสดค่อยๆซึมออกมาไม่หยุด สายตาของเขาในวินาทีนั้นจ้องแน่นิ่งไปยังชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆ ใบหน้าคุ้นเคยจนทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ญี่ปุ่น มีดบาดนายนี่ เจแปนร้องเสียงหลงรีบคว้ามือของญี่ปุ่นเอาไว้แน่น รีบไปทำแผลก่อนไหม เลือดไหลไม่หยุดแล้ว พี่รู้ว่าญี่ปุ่นได้ยินและมองเห็นพี่ แต่ญี่ปุ่นต้องรีบไปทำแผลนะ ปุ่น ภาพของชายคนนั้นสลายไปในพริบตาเมื่อวายุวิ่งเข้ามาพร้อมดึงมือของญี่ปุ่นไปดูอย่างร้อนรน ญี่ปุ่นยังคงอึ้งกับสิ่งที่เพิ่งเห็น ไปทำแผลที่ห้องพยาบาลก่อนนะ ปอดหมูมีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเลย มีพยาธิด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ วายุพูดรวดเดียว แล้วก็รีบถอดถุงมือของทั้งตัวเองและของญี่ปุ่นออก ก่อนจะพาอีกฝ่ายไปล้างมือแล้วรีบตรงไปยังห้องพยาบาลทันที เมื่อถึงห้องพยาบาล หมอที่อยู่ด้านในก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยสีหน้าประหลาดใจ ทำไมพวกนายมากันอีกแล้วล่ะ เพื่อนผมโดนมีดที่เอาไว้ทำการทดลองบาดครับ วายุตอบเร็วทันใจ ไปผ่าอะไรมา ปอดหมูครับ ให้หมอดูหน่อย วายุยื่นมือที่ประคองมือญี่ปุ่นส่งให้หมอทันที เขาเงียบไม่พูดอะไรแต่ดวงตาไม่ละไปจากมือของอีกฝ่ายเลยแม้แต่วินาทีเดียว หมอตรวจแผลอย่างละเอียดก่อนจะหายเข้าไปในห้องพักใหญ่ เสร็จหรือยังครับหมอ วายุถามเมื่อเห็นเวลาผ่านไปเนิ่นนาน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หมอเดินออกมาพร้อมกับญี่ปุ่นที่มีผ้าพันแผลสีขาวสะอาดพันอยู่ที่มือ แผลไม่ลึกมาก หมอตรวจดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผมไม่ได้เป็นห่วงสักหน่อย ก็แค่ครูที่สอนให้ผมพาเขามาห้องพยาบาลเฉยๆ วายุรีบตอบเสียงแข็งแม้ในใจจะตีกันยุ่งเหยิง อ่ะ จ้าจ้า เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว หมอยิ้มขำเบาๆพลางส่ายหัว วายุเม้มปากแน่น เขาเองก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงกับความรู้สึกนี้ ห่วงก็ห่วง แต่ก็พูดออกมาไม่ได้ง่ายๆ ขอบคุณครับคุณหมอ ญี่ปุ่นกล่าวขอบคุณเบาๆก่อนจะเดินกลับไปที่ห้องเรียน วายุก็เดินตามหลังไปเงียบๆ เมื่อกลับมาถึงห้องเรียน วายุก็ตรงไปหาอาจารย์ พูดคุยอะไรบางอย่างกับน้ำเสียงจริงจัง ได้สิ เดี๋ยวครูจัดการให้ ขอบคุณครับ เขาพยักหน้ารับคำ จากนั้นจึงเดินกลับไปยังโต๊ะของตัวเอง โดยไม่ลืมที่จะหันไปมองญี่ปุ่น ซึ่งนั่งเงียบๆอยู่ที่กลุ่มด้านหลังห้อง ญี่ปุ่น ครับ ครู ได้ข่าวว่ากลุ่มของเธอไม่มีใครกล้าผ่าปอดหมูเลยใช่ไหม ครับ เธอเองก็ด้วยใช่ไหม ครับ คาบต่อๆไปมีเครื่องในที่พวกเธอจะต้องผ่ากันอีกหลายชนิด ถ้ากลุ่มเธอยังเป็นแบบนี้ต่อไป ก็คงทำการทดลองต่อไปไม่ไหว เพราะฉะนั้นครูจำเป็นจะต้องให้พวกเธอแยกกลุ่มกัน อย่างน้อยๆในกลุ่มจะได้มีคนที่กล้าลงมือทำ ครูจะให้เธอกับพัชชาสลับกลุ่มกัน พัชชาเก่งเรื่องใช้มีด ส่วนเธอไม่เก่งเท่าไหร่ ผมว่าผมสลับกับวายุก็ได้ครับ ให้พัชชาอยู่กลุ่มเดิมก็ได้ ครูตัดสินใจแล้ว งั้นผมขอสลับกับวายุได้ไหมครับ เจแปนยกมือเสนอขึ้นมา เธอก็อยากอยู่กลุ่มเดียวกับวายุด้วยเหรอ ถ้างั้นสลับกับสมายก็แล้วกัน กลุ่มหนึ่งชายล้วน อีกกลุ่มหนึ่งหญิงล้วน น่าจะทำงานด้วยกันได้ง่าย ครูคะ คือตามนั้นก็ได้ครับ พัชชารีบแย้งขึ้นทันที แต่เจแปนกลับตอบตกลงโดยไม่ลังเล ทำเอาเธอไม่พอใจอย่างชัดเจน จึงรีบเก็บกระเป๋าแล้วลุกขึ้นย้ายไปนั่งกับกลุ่มใหม่อย่างหงุดหงิด ในใจคิดเสียดายที่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับวายุแล้วแท้ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มเพราะเขาคนนั้น อีกด้านญี่ปุ่นกับเจแปนก็เก็บของย้ายกลุ่มเช่นกัน โต๊ะเรียนทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดกลาง มีนักเรียนจับจองที่นั่งกันคนละฝั่ง ญี่ปุ่นกับวายุนั่งตรงข้ามกัน ต่างฝ่ายต่างไม่กล้ามองหน้ากันอย่างตรงๆ ขณะที่ยูเพียงเฝ้าสังเกตการณ์เงียบๆอยู่ไม่ไกล ช่วงพักกลางวัน ญี่ปุ่นกับเจแปนเลือกแยกมานั่งทานข้าวด้วยกันสองคน และได้พูดคุยกันหลากหลายเรื่อง จนเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น เท่าที่ฟังมา นายเองก็ไม่ได้เป็นคนดีเท่าไหร่นี่นา ก็ใช่ แต่เราเป็นคนที่รู้ว่าควรพูดแบบไหนกับใครต่างหาก ถ้าคุยกับคนทั่วไปเราก็จะใช้กูมึงเหมือนคนอื่น แต่กับนายเราไม่กล้าพูดคำหยาบนั้นหรอก แล้วนายอึดอัดหรือเปล่าอะ ญี่ปุ่นถาม ไม่นะ ที่ผ่านมาก็มีเพื่อนที่ไม่พูดคำหยาบแบบนายตั้งหลายคน เราก็ไม่เห็นจะรู้สึกแปลกอะไรเลย ดีจัง เราโชคดีมากๆเลยอะที่มีนายเป็นเพื่อนอะ เป็นเพื่อนกับเรายังดีกว่าไปเป็นเพื่อนกับวายุมันนะ ทำไมหรอ เจแปนเริ่มต้นแผนการลอบทำลายภาพลักษณ์ของวายุในสายตาญี่ปุ่นในทันที เขารู้ดีว่าวายุไม่ได้คิดแค่จะเป็นเพื่อนกับญี่ปุ่น มองแค่แวบเดียวก็เข้าใจได้ สำหรับคนที่เคยสนิทกันมาก่อน แค่มองตาก็อ่านใจอีกฝ่ายออก และเขามั่นใจว่าท่าทีของวายุที่ห่วงญี่ปุ่นจนเกินเหตุ แปลได้อย่างเดียว มึงชอบญี่ปุ่นสินะ เจแปนชายหนุ่มหน้าตาดีไม่แพ้วายุ อดีตเพื่อนสนิทสมัยเด็กที่ภายนอกดูเป็นคนดี สุภาพเรียบร้อยไม่มีพิษมีภัย แต่ความจริงแล้วเต็มไปด้วยแผนการซับซ้อน และไม่หยุดที่จะทวงคืนทุกอย่างที่วายุเคยแย่งเขาไป ในตอนนี้ญี่ปุ่นกลายเป็นเป้าหมายใหม่ เขารู้ว่าแค่ทำตัวสนิทสนมกับญี่ปุ่นก็สามารถทำลายสมดุลในใจของวายุได้แล้ว เห็นวายุเรียนเก่ง เป็นเด็กกิจกรรมเก่งรอบด้าน ใครๆก็ชอบใช่ไหม ทุกอย่างอ่ะมันก็แค่ภาพลวงตา ภาพลวงตาเหรอ ใช่ นายก็รู้นี่ วายุอ่ะดิบเถื่อนจะตาย เคยฟันผู้หญิงแล้วทิ้งด้วยนะ แถมยังให้เขาไปเอาเด็กออกอีกอ่ะ อันตรายอะไรวะ พูดอะไรอ่ะ ก็หาหลักฐานมาหน่อยสิ พูดลอยๆแบบเนี้ยมันกล่าวหากันนี่หว่า เสียงของวายุดังขึ้นมาจากด้านหลัง เขาถือจานข้าวมานั่งที่โต๊ะเดียวกัน เพราะวิญญาณตนหนึ่งได้ไปกระซิบบอกเขาเกี่ยวกับคำพูดของเจแปนที่พูดกับญี่ปุ่น วายุ เจแปนเงียบลงทันที อย่าไปฟังมันมากอะ มันเพิ่งย้ายมาที่นี่ใช่ไหมอะ ตอนที่เกิดเรื่องกับพี่คนนั้นน่ะ ฉันยังเรียนอยู่ป.6 ด้วยซ้ำ ไปหาข่าวมาอ่านเองได้เลย ตอนนั้นมีข่าวออกเกือบทุกช่อง เจแปนหน้าถอดสีทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น ยิ่งเมื่อเห็นญี่ปุ่นเริ่มลังเล เขาก็เริ่มเสียจังหวะ เราพูดจริงๆนะ เจแปนยังไม่ลดละ พูดจริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่ถ้านายอยากรู้ความจริง นายก็รู้ใช่ไหมว่าควรถามใคร หรือถามอะไร วายุหันไปสบตากับญี่ปุ่น เราว่าเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่านะ ญี่ปุ่นพูดขึ้น ถ้านายอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเราอ่ะ ก็ถามตรงๆเลย ไม่ต้องไปฟังจากคนอื่น เราตอบได้ทุกเรื่องที่นายอยากรู้ กินข้าวกันเถอะ ญี่ปุ่นไม่พูดอะไรอีก รีบก้มหน้าทานข้าวต่อ ส่วนเจแปนก็ได้แต่นั่งนิ่งเงียบ แม้อยากจะใส่ร้ายวายุมากแค่ไหน แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา และเขาไม่รู้เลยว่าคำพูดโกหกของเขาจะทำให้ญี่ปุ่นเริ่มจับพิรุธบางอย่างได้ เราอะเสียชีวิตที่นี่มานานแล้ว คนที่ทำผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ใช่วายุ เราเป็นพยานให้ได้เหมือนกันนะ คนที่นายอะต้องระวังอะคือเจแปนต่างหาก วันนี้อะวายุไม่ได้พูดคำหยาบกับนายเลยนะ เขาอะเป็นห่วงนายมากๆด้วย เป็นเพื่อนกับวายุอะยังดีกว่าเป็นเพื่อนกับเจแปนอีกนะ เสียงจากวิญญาณหลายตนกระซิบกรอกหูญี่ปุ่นไม่หยุด วายุที่ได้ยินเสียงเหล่านั้นก็ถึงกับกระแอมเบาๆ ทำให้บรรยากาศเงียบลงในทันที ญี่ปุ่นเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่า บางทีวายุอาจไม่ใช่คนที่เลวร้ายอย่างที่เขาคิดเลยก็ได้ แม้แต่วิญญาณพวกนี้ก็ยังเข้าข้างเขาเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่ 11 หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ทุกคนสามารถส่งกำลังใจมาให้โดยการกดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ